บทุกๆคนครับวันนี้มาเจอกับลูกพีชที่วัดบ้านนางิ้วนะครับวันนี้เราพาหลวงลุงมา เทศนาที่วัดบ้านนางิ้วเนื่องจากวัดบ้านนางิ้ววันนี้มีบุญมหาชาติ มหาเวสสันดรนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเวลาประมาณสักหกโมงเช้านะครับมาเจอกันอยู่ที่ วัดบ้านนางิ้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นศาลาการประเรียนของวัดนะครับแล้วก็ข้างๆกันก็จะมีพระอุโบสถนะครับหรือโบสถ์เรานั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นโบสถ์ทรงสูงนะครับ หกประตูนะครับ การสังเกตโบสถ์นะครับโบสถ์จะต้อง หรืออุโบสถนะครับจะต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับเวลาที่เราสังเกตสามารถสังเกตดูได้นะครับก็เป็นในส่วนของ กำลังเทศมหาเวสสันดรนะครับตอนนี้อยู่ในกันของธนขันธ์นะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังเทศกันแล้วนะครับ ตอนเช้าๆใครผ่านไปผ่านมาก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกันได้นะครับที่วัดบ้านนางิ้วนะครับ นะครับตอนนี้เขาเรียกว่า ผ้าผเวทนะครับผ้าผเวทครับก็จะเป็นในส่วนของ การ เขียนนะครับวรรณกรรมนะครับวรรณคดีของพระเวสสันดร ใน กันต่างๆนะครับรวมทั้งหมดสิบสามกันนะครับ ยก ตัวอย่างนะครับในส่วนของ กัน กันมหาราชนะครับกันมหาราชเนี่ยนะครับก็ จะเป็นในส่วนของพระอินทร์นะครับพระอินทร์เนี่ยแปลง แปลงเป็นพระเวทนะครับและก็นางมัทรีเอาขนมไปให้กันหาชาลีในส่วนของช่วงที่ชูชกได้ขอ กันหาชาลีไปแล้วนะครับนี่ จากนั้นก็ ไปในส่วนของกัน กันอะไรอีกต่อไปนะครับกันสกตินะครับสกตินะครับตอนนี้ก็จะเป็นกันที่สามสิบหกนะครับ พระคาถานะครับแล้วก็เป็นกันที่สิบสองเชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของ กันนครนะครับกันที่สิบสามกันสุดท้ายนะครับก็คือกันที่ ไปเชิญพระเวสสันดรหรือแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองนะครับนี่ครับ ก็จะเป็น ประเพณีที่ชาวอีสาน ร่วมกันทำมาตลอดนะครับร่วมกันทำมาตลอดก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ